ชาวเน็ตลุ้นหนัก วาดิมนายแบบสุดหล่อหวานใจซาร่า เคลื่อนไหวไอจีแล้ว หลังจากที่นางแบบสาวอย่างซาร่าคาซิงกินีนะครับตั้งโต๊ะแถลงข่าวเปิดใจแบบปลดเปลือก ชี้แจงกรณีตั้งทนายความคัดค้านหนุ่มไม้พิรัตน์นิติไพศาลกุลที่ออกมายื่นคำร้องขออำนาจปกครองบุตรร่วม พร้อมทั้งเปิดใจว่าขณะนี้ตนเองมีน้องเอมิลี่ลูกสาววัย2 เดือนอีกคนกับวาดิมนายแบบชาวยูเครน งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตนั้นพุ่งเป้าไปที่นายแบบคนดังกล่าวทันทีด้วยการเข้าไปแหกคอมเมนต์แสดงความยินดีกับหนุ่มวาดิมหวานใจคนใหม่ของสาวซาร่านอกจากนี้ครับยังมีคำถามด้วยว่าใช่พ่อของน้องเอมิลี่จริงหรือไม่ ทว่าหนุ่มวาดิมนั้นครับไม่ได้ตอบคอมเมนต์กลับแต่อย่างใด ล่าสุดนั้นวาดิมครับได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง IG Story แล้ว โดยได้โพสต์ภาพมื้ออาหารชุดใหญ่ แต่ไม่มีการโพสต์ภาพหรือแคปชั่นใดๆที่โยงไปถึงสาวซาร่า งานนี้ครับก็เลยปล่อยให้ชาวเน็ตได้แต่รอรุ้นกันต่อไป ว่านายแบบหนุ่มสุดหล่อคนนี้ครับจะออกมายืนยันเมื่อไหร่ว่าเป็นพ่อของเด็กจริงๆ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ